สวัสดีครับ วันนี้ พาตากล้องไปกินหมูกระทะบนดอย นี่ ไปเจอกันบนดอยนะครับผม ก็ ไปไหน <laughs> ม่อนแสงดาว <laughs> เพื่อนๆนี่ไปรอกันบนดอย เยอะแล้วนะครับผม แล้วก็เดี๋ยวจะไปรับเพื่อนตากล้องอีก ของกินเต็มกระบะรถเลยนะครับผม วันนี้กินหมูกระทะบนดอยนะครับเนาะ ถ้าอยู่ข้างล่าง ตอนนี้ประมาณยี่สิบสี่องศาเนาะ แต่ถ้าขึ้นไปบนดอยนี่ไม่รู้เหมือนกันนะครับผม บนดอยม่อนอะ ม่อนแสงดาวเนาะ ม่อนแสงดาวนะครับผมไป เจอกันบนดอยครับผม สี่แยกหนองบัวเส้นนี้ขึ้นอ่างขางก็ได้นะท่าน ไปโลเลไปอ่างขางไปได้หมดครับผม อันนี้จะเข้าไปดังบ้านใหม่หนองบัวนะครับผม ทะลุกันหมดอะท่านไปหนองพุกก็ได้ ไปเชียงดาวก็ได้ครับผม ถ้าเลี้ยวซ้ายก็ไปหนองพุกไปเชียงดาวเนาะ เลี้ยวขวาก็ขึ้น บนดอยอ่างขางครับผม มันจะมีแยกข้างบนนะทุกท่าน สามแยกข้างบนนู้นนะ ยังไม่ขึ้นไปเลยขับรถมืดแล้วนะ นี่บ้านใหม่หนองบัวนี่ตรงป้ายนี่นะครับ เราก็ตรงเลยนะครับผม ตรงเข้าไปเลย หมู่บ้านคนจีนนะครับเนาะซ้ายก็แต่ มี โอ้โห มาถึงนี่ก็ค่ำก็มืดแล้วทุกท่านไหน จุดกลางเต็นท์นะครับผม <coughs> ต้นคริสต์มาสเริ่มเปลี่ยนสีกันละ สีแดงนี่เห็นไหม สีแดงนี่จะเป็นต้นคริสต์มาสนะครับ นี่อันนี้เป็นจุดกางเต็นท์ใช่ไหม แต่ผมไม่ได้ขึ้นมานานอ่ะ เขาให้จอดรถตรงไหนอ่ะ เราจอดรถตรงนี้ป่ะ อันนี้จะเป็นอำเภอชัยปราการนะครับผม ชัยปราการจังหวัดเชียงใหม่นะครับตัว ก็จะเข้ามาแล้วต้องลงไปอีก Amazing มาละ มาละ ดูกัน เออ อีกาลงมีไฟ ก่อไฟกันละ ถึงบนดอยแล้วครับผม ก่อไฟด้วย กางเต็นท์กัน เอาบรรยากาศไปนี้ <laughs> โอ้มาดูว่าเห็นกันไหม วิวครับทุกท่าน นี่จะเป็นอำเภอชัยปราการจังหวัดเชียงใหม่นะครับทุกท่าน วิวสวยมาก โอ้โห ทุกท่านไหน อันนี้จะเป็น ร้านกางเต็นท์นะครับผม วันนี้มากัน กับทุกคนเลยนะครับ เดี๋ยวคุณสาวเราไปจัดหมูกระทะก่อน เก็บกระป๋อง ผลไม้ สันคอสันคอสไลด์อันนี้หมูสามชั้นครับผม นี่ มีเส้นด้วย มีเส้นอันนี้ด้วย เห็นไหมละกองเต้าไข่ด้วยครับผม เออ เอาดีๆก็ไส้กรอก ชิ้นน้ำจิ้มเดี๋ยวก่อน น้ำขวดครับผม น้ำขวดมานี่พ่องเนอะลุงเนอะท่ามปอมานี่เลยน้ำเปล่าก็มี มาเอาที่ลุงเลย น้ำจิ้มครับผมสุกี้ ซีฟู้ด มีแค่นี้แหละครับผม ไปเดี๋ยวเตรียมเตาก่อน อากาศหนาวๆบางตัวนะ
โอ้ยมันก็ปากผมโคตรเลยอยู่เรื่องเตาแท้ โอ้ยมันแนวยังไง
โอ้มันต้องลกๆกำลังเก็บ
ปล่อยเข้าผมยาวนี่ไปหาเขาเลยจ้าโอ้ คุณจะเติมไหมคุณก็มาเติมไฟกับเปิ้ล
แต่แล้ว
มาเหรอกูมันวางไว้มันคุณอ่ะ
ขากันยาวเลยนะ
ตรงไม่ลงเปิ้ลไป ล่าหาที่มาได้แต่เนี่ยมึงมาฟังกูเนี่ย มาเปลี่ยนก็ละ
มันยกไปทิ้งขยะของกูยังเป็นโซ่ยิ่งเป็นไฟว่ะ
ช้อนกูหายไปย่อช้อนกูไปนะ ไม่
ง่าว่ะ แต่หอมไงที่ปรุงเลยบอกมาเนาะ เดี๋ยวตัดต่อได้เราถ่ายรูปอะ
เอาใส่ลูกชิ้นเราไหม ลูกชิ้นอ่ะอันนี้ชิ้นไก่ แต่ว่ามึงเอาใส่
เด็กๆก็ ยังไม่พอกันยังไม่อิ่มกัน เราให้เขาเต็มที่เลยนะครับผมตอนนี้ก็ก่อไฟอยู่ จะสามทุ่มแล้วนะทุกท่าน จะสามทุ่มแล้วครับผมอากาศเริ่มหนาวแล้วคุณทหารต้องใส่เสื้อกันหนาวแล้วนะครับผมเมื่อกี้ ตอนมาใหม่ๆคุณทหารก็นึกว่ามันจะไม่หนาวเนาะ แต่ตอนนี้หนาวมากครับทุกท่านเลย โอ้โห ดู บรรยากาศครับผม สุดยอดมากเลยนะครับทุกท่านเลย แค่นี้ก็เอาแล้ว ถ้ามันหนาวกว่านี้นี่ ลำบากเลยนะครับผมนี่ เด็กๆก่อไฟนะ ถ้าจะไม่ไหวกันแล้วนะครับทุกท่าน เริ่มก่อไฟกันแล้วนะครับผม หนาวโคตรชานยังหนาวเลย เดี๋ยวรอให้เขากินเต็มที่ก่อนนะครับเนาะเดี๋ยวค่อยกลับครับผมแต่พระชานจะกลับลงประมาณสี่ทุ่มนะครับทุกท่านเลยแต่ส่วนที่เหลือก็จะนอนนี่เนาะจะกลับไปพร้อมกันก็สักสี่ห้าคนเนาะ ไม่ได้นอนนะครับพระชานไม่ได้นอนเพราะพรุ่งนี้ก็ต้องทำงานอยู่นะครับเนาะ หลายคนก็ทำงานอยู่นะครับผมแต่พระชานก็ กลับลงไปวันนี้เลยนะครับผม ไม่เป็นไรใช้เวลาเดินทางไม่นานแหละครับ ไป กลับเข้าบ้านเลยวันนี้ ใครมาส่ง น้องๆเขากินหมูกระทะเนาะ เด็กเขาเด็กเขากินหมูกระทะครับผมเดี๋ยวก็กลับแล้ว <laughs>
ใจเมื่อแต่ตอน
ยังเลยยังเลย ยังไม่กลับกันเลยนะครับผม รอให้เขากินก่อน ว่าจะกินเยอะขนาดไหนอัดเต็มที่เลยครับผม เนี่ยโคชานก็ มารอในรถนี่แล้วนะครับผม รอให้ลูกๆกินกันก่อนโอ้ยมันมืดมันหนาวมากเลยนะครับทุกท่านเนี่ยมุมนี้มุมนี้ก็สวยนะทุกท่านไหนวิววิวมุมนี้ก็สวย นี่ทุกท่านเห็นไหม <coughs> โอ้วิวนี่วิว มุมนี้สวยมากครับผม มันจะสวยกว่าข้างล่างอีกนะครับ เห็นไหม เห็นไหมครับทุกท่าน สวยมากเลยนะครับ มุมนี้ได้บรรยากาศมากเลยนะครับผมสวยมากทุกท่านคนที่ฉันชอบมากเลยมุมนี้นะครับผม ดู จะเห็นตัวอำเภอชัยปราการหมดเลยนะครับ ตรงนี้อำเภอชัยปราการเห็นชัดดีมากครับทุกท่านเลย พระจันทร์เต็มดวงด้วยนะครับเนาะ พระจันทร์ก็สวยเนี่ยทุกท่านเห็นไหม น้องๆก็จะอยู่มุมนี้นะครับผม ไม่รู้ว่าเขาหนาวกันไหมโอ้ก่อไฟละ <laughs> คนอาจารย์นี่หนาวมากครับผมโอ้โหอยากจะกลับลงไปแล้วนะแต่กล้องยังไม่พร้อมเลยนะครับผม ทุกท่าน ชอบมุมนี้มากครับผม โอ้โหทุกท่านเลย ไม่ไหวจริงๆครับผม มันเป็น บรรยากาศที่ มันไม่เหมือนเราอยู่ข้างล่างนะครับเนาะ มัน คืออย่างไรอะทุกท่านมันเย็นแบบเราก็มันมีลมหนาวด้วยนะครับผมนี่มาแล้วคนละชั้น เริ่มอันนี้แล้วนะครับผมหวัด หนาวมากครับทุกท่านเลย ข้างนอกนี่ต้องอยู่ในรถนี่รอตากล้องนะครับผมเดี๋ยวรออีกสักครึ่งชั่วโมงเนาะ ไอ้คนละชั้นไม่ไม่ไหวแล้วครับผมนี่ เอาผ้าผ้าใบมาด้วยนะครับผม <laughs> นี่จะนอนรอตากล้อง ว่าคนละชั้นก็ ขอลาคลิป ประมาณนี้ก่อนนะครับเนาะเอาวิวเอาบรรยากาศ ดีๆมาฝากทุกท่านนะครับผมถ้าใครสนใจก็ลองเชิญเข้าในนี้ได้นะครับผม Google ได้ว่า ม่อนแสงดาวนะครับเนาะจะอยู่ในอำเภอชัยปราการจังหวัดเชียงใหม่นะครับทุกท่านวิวสวยมากช่วงนี้ครับอากาศกำลังดีครับผมมานั่งปิ้งย่างเป็น หมูกระทะหรือว่าจะ นั่งชมวิวจิบ เบียร์ไป กินกาแฟไปตื่นเช้ามาอะไรประมาณนี้โอ้โหบรรยากาศดีครับผม สำหรับคลิปนี้ประมาณนี้แหละครับคุณผู้ชมขอชมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้คุณอาจารย์ด้วยนะครับผมสวัสดีครับ